นี่เลยค่ะตำเส้นหนึบนะคะ ของคำแพงบรรทัดทองค่ะ น่ากินไหมคะ กลิ่นหอมมาก ผงมะนาวหรือเปล่า พริกแห้งค่ะ นี่เลย3ห่อใส่ไปเลยจุกๆ มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วฝักยาว บุบมาแล้วนะ ผักบุ้ง หมูยอ แซลมอนค่ะ นี่เลย แล้วก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าเครื่องเลยค่ะ เข้มข้นมากทุกคน นี่ สุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นหนึบของเขานะคะ ลงไปเลย นี่เลย คลุกเคล้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก วิธีทำแค่นำทุกอย่างนะคะ มาคลุกเคล้ารวมกันค่ะ มาค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเส้นของเขาก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เส้นหนึบนะคะ หอมกลมกล่อมค่ะ รสชาติเขาเข้มข้น เราสามารถหาเครื่องอะไรมาใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ ใครอยากกินนะคะนี่เลย ตำเส้นหนึบค่ะคำแพงบรรทัดทองค่ะ ไปจัดกันนะคะ1แพ็คเขาก็จะมี3ห่อค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ เส้นเหนียวหนุบหนับ คนละอารมณ์กับกินเส้นเล็กนะคะ เผ็ดมาก อร่อยมาก เนี่ย หมูยอ กับน้ำส้มตำ เนี่ยมิ้นถือว่าใส่เครื่องน้อยนะใส่เครื่องได้เยอะกว่านี้ เข้มข้นจริงๆจริงๆควรใส่แค่2 ขวดด้วยซ้ำ มิ้นแนะนำให้ใส่เครื่องเยอะๆ เพราะรสชาติเขาทำมาเข้มข้นค่ะ ใส่ผักใส่เครื่องเยอะๆเลย แซลมอนชิ้นโตๆ อิ่มมาก เครื่องแน่น เดี๋ยวแซลมอนชิ้น ใครอยากกินนะคะ เดี๋ยวมิ้นแปะพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แซลมอนยังไม่หมดเลยอะ ว่าเจ๊ชอบไหม อ่ะ เป็นไง เป็นไงคะ
อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อย
ชอบไหม
ชอบ
เหลือชิ้นเดียว <laughs> กินได้นะเส้นอ่ะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ